โอ้ฝนตกหนักขนาดนี้ไม่น่าขึ้นมาเลยนั่นมันอะไรอ่ะว้าว เครื่องบินกำลังจะตกแล้วพวกเรา ว้าว คุณพ่อคุณแม่ช่วยผมด้วยอ่ะ นี่เราตายกันไปหรือยังเนี่ย เออเออ
เอ๊ะเอ๊ะ
ยัง แกยังไม่ตาย
เอ๊ะเดี๋ยวนะ
แกอยู่ในสุสานนรก
ไง
ฮะ
ใช่
อย่าอย่าบอกนะว่าพวกแกก็ตายมาด้วยอ่ะ
ฉันฉันยังไม่ตาย
เออ
ฉันยังอยู่ตรงนี้
โอ้
แกก็ดูหน้าพวกฉันดิว่าตายไม่ตายอ่ะ
แต่แต่หน้าแกนี่นี่ก็เหมือนอยู่นะ
ว้าย
หน้าแกอะแย่
เดี๋ยวนะ
โอเค
สรุปพวกเรายังไม่ตายเหรอเนี่ยเย้
ไอ้แกไม่ต้องห่วงเรื่องตายไม่ตายแกห่วงไอ้ตัวนู้นก่อนที่มันเดินอยู่เนี่ย
เรารอดได้ไงเนี่ย ฮะ ไหนเออเฮ้ย
ตัวไหนอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว แอดดิว มันอันตรายมากข้างนอกตรงนั้นเหรอ เราต้องไปทางสีเขียวมาเราต้อง drop pillar นี้อันนี้เหรอกดปุ่มเขย่าเขย่าปึ๊บเฮ้ยมันหล่นลงมาแล้วเสานี้
เฮ้ย
โอเค
เสาหล่นลงมาแล้ว
ใช่ใช่
เอาเสาไปฟาดมันเลยพวกเรา
เดี๋ยวเดี๋ยวมันตัวอะไรอ่ะโพนี่เหรอ
โอ้โห
ฮะ
โอ้สภาพ
ดี
เราต้องขึ้นไปตรงนั้นทุกคนย่องย่องย่องเร็ว
ไปไป
ย่องย่องย่อง
ย่อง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 
หุยมันมาทางนี้แล้วมันมาทางนี้
โอ้ยไม่ต้องย่องแล้ววิ่งหนีเราไป
ไปไปแล้วไปไปวิ่งวิ่ง
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
เร็วเร็วเร็ว
วิ่งเลยวิ่ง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 
เร็ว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  มันมาแล้ว
วิ่งเฮ้ยข้างบนข้างบนขึ้นได้ตรงนี้เร็วเร็วขึ้นมา
วิ่งวิ่ง ไปเลยวิ่งแล้วจ้าไปแล้ว
หุยฮึบหุย
ขึ้นมาขึ้นมา
ไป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 
ดีดีดีหมุน
เดี๋ยวนะ
เอาเอา
หมุนหมุนหมุนตรงนี้
ถุยก่อน ถุยถุยก่อนผมถุยก่อน
โอเคโอเคอ่ะ
ชึบ
ถุยถุย
หมุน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 
หมุน
ถุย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 
มาเร็วเจ้าหมีแกรนนี่คุณบอดี้
เดี๋ยวถุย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 
โอ้โอ้โอ้
ถุยถุย
เดี๋ยว
ถุยถุยถุย
ดูสภาพ
ถุยหน้ามัน
มันจะเขมือบแกซะก่อนอ่ะเจ้าหมีเข้ากรงไปเลย
เฮ้ยกลัวที่ไหนแล้วมาเหอะบอกให้เลยมาเลย
โอ้โห เก่งทันทีตอนอยู่ข้างบนเฮ้ย
อะไรอะไรมันขึ้นเต็มจอไปเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเเจ้า
ไอ้มีมี
ช่วยด้วยช่วย
หมี
มีมี
ด้วยช่วยด้วยตกตกเมื่อกี้อะไรมันขึ้นเต็มจอไม่รู้
อ๋อเดี๋ยวนะมันปลดล็อก achievement หรอแบบให้ดูวิดีโอได้หรอ
cutscene เหรอ
ไหนดูดิ
อ๋อมันเป็น cutscene แบบต่างๆนี่ไงกดหมุนก่อนเอาเจ้าหมีแกลงไปเลยเหรอแกไม่หมุน
ไป ผมหมุนแล้ว
เอาเหรอหมุนแล้วเหรอไปลงไป
มีเก็บชาแลตรงนี้ด้วยปะเนี่ย
ไหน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 
แรงแรงแรง นี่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 
มีไหมตรงเนี้ยนี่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 
โอ้ มีเก็บทุกอย่างเลย
งัด งัดงัดงัด
เอ้ยงัด
พวกเราพวกเราอยู่ในโลกจริงนะ
งัดทางงัดงัดทางงัด งัดงัดทางงัด
ไปนี่ต่อเอาลงท่อต่อ
งัดงัดเย่ checkpoint แล้ววู
เอ็กพอยไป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 
้
ทำไปเลย
ดี สับสวิตช์แล้วก็ไปสับตรงนู้นต่อ วู้อ่ะเราไปไงต่อ
นี่ไงนี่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 ทางนี้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวติดทางไหน
นี่นี่ไงมันมีไอ้นี่โผล่มาเห็นเปล่า
โอ้
ว้าเอ๊ะ
เฮ้ยเผลอผลักใครไม่รู้ตายขอโทษที
ไปด้วยไปด้วย
มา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 
กระโดดขึ้นมาเร็ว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 
สวิตช์ตรงนี้สวิตช์ตรงนี้
สับสวิตช์ ขึ้นข้างบนอ๋อแท่นไม้มันก็จะขึ้นมาสับหมูเลยเหรอเจ้าบี
หมูได้ไหมอ่ะ
<laughs> ถ้าทางจะหิวอะนะอ่ะแล้วก็ออกท่อตรงนี้มาเลย
ไอ้
อย่าลืมเปิดพัดลมไม่ฉะนั้นเราจะกลายเป็นอะไรอ่ะอ๋อปิดต้องปิดไม่ใช่เปิดโอเค ปิดพัดลมก่อนนี่เอ้าเปิดหรือปิดอ่ะ
จะเปิดแล้วมันก็ต่อแต่วิดีโอให้มันขึ้นสีเขียวอะ
อ๋อมันต้องเปิดเหรออ๋อ
อ๋อ อ๋อนี่ไง
ใช่
วู
มันกระโดด้ได้นี่
อ๋อไปเลยพวกเรา
อ๋อ โอเคอ้าว
ต่อหน้าต่อตาเลยไปนะ
ฮึบจึบมาแล้
เย
มาแล้วมา
ว
้
ปาปาเย
ได้แล้ว
กดส่วิตช์พวกเรา
กดสวิตช์กดสวิตช์อ่ะ
กดทวิตเร็วอ่า
สวิตช์แล้ว
นี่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 แล้วก็กดสวิตช์อันนี้ต่อลูกศรก็จะเลื่อนมาฮึบขึ้นบันได จึง
อึ๊บร่วง
เก็บเหรียญ
โดดขึ้นใหม่
กดสวิตช์แล้วก็มาตรงนี้ที่ท่อนี้ เปิดมาเลยวิข้างล่างท่าทางจะน่ากลัวคุณยายแกรนนี่มาเร็ว
ใช่คุณลงไปเลยลงลงแล้วก็
ลงมาแล้ว วิ อะไรอะ แอนดิวเกิดอะไรขึ้นโอ้ โห
The pony guard is chasing us!
เจ้าโพนี่มันโผล่ออกมา
Look! There are parts of a grenade launcher in the corners of this warehouse!
ระวัง นะ เราต้องไปเก็บชิ้นส่วนต่างๆ
แล้วเราจะไปเก็บได้ที่ไหนอะ
เราจะได้เป็นปืนออกม
If we collect them, we can fight back
า
จริงเหรอ
against the monster and blow up the locked door!
ใช่ แล้วก็ขึ้นไปข้างบนขึ้นตรงนี้เหรอ
นี่นี่นี่เดินทางนี้นี่ตรงนี้ตรงนี้แล้วไปเก็บเหรียญข้างล่างด้วย
ไปด้วยปึ๊บรอฉันด้วย
นี่นี่นี่เนี่ยเก็บเหรียญข้างล่าง
เรียบร้อยแล้วข้างล่างมีชิ้นส่วนอะไร
ชิ้นส่วน ชิ้นส่วนใช่ใช่
อ๋อเก็บชิ้นส่วนปืนชิ้นส่วนปืนเจ้าหมีไปว้าย
ช่วยด้วย
มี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 
เจ้าหมี
เอาเจ้า
ช่วยด้วยช่วยด้วยไอ้
เรียบร้อย โดนเขียวแน่
ระวังโดนเขมือบ
ไอ้ไอ้บ้าไอ้บ้าไอ้บ้าไอ้ช่วยด้วยแน่จริงก็มาดิเด้อ
วิ่งวิ่งแล้ววิ่ง
นี่เก็บชิ้นส่วนตรงนี้ต่อปึ๊บเอาแล้วจะขึ้นมายังไงอ่ะ
ไม่ต้องขึ้นมาทางนี้นี่ไง
อ๋อมีกับดักมีกับดักเอ๊บ
กับดักระวังนะ ว้ายแย่แล้วโอ้ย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 ซอยซอยไฟแน่
ว้าย ว้าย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 ตกตกตกว้ายเจ้าโพนี่มันมาโพนี่มันมา
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
เฮ้ยเกือบเกือบเกือบ อ่ะฉันต้องข้ามไปฝั่งโน้นใช่ไหม ฮึบ
ค่อยมาค่อยๆมาอ่ะ
เรียบร้อยได้ปืนแล้ว
ยายก็ได้แล้วเหมือนกัน
โอ้ได้ปืนแล้วดูดินี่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 
ยิงได้ปะ
ยิงดิรออะไร
เฮ้ยยิงได้ดีแน่
ไม่ ไม่ไม่เรา
ดีมาสิ เรียบ
เรียบร้อยไปเกิดใหม่ต่างโลก
กระเด็น กระเด็น ปะเราเก็บเหรียญกันดีกว่า
เกิดมาทั้งทีเป็นได้แค่โพนี่
อุ้ยอะไรอ่ะให้เลี้ยวทางขวาเกิดอะไรขึ้น
ตัวอะไรอ่ะ
มีตัวอะไรโผล่มาว้ายนี่แน่ เอาไปซะ
เฮ้ย
ไป
ไม่ใช่เพื่อนฉันแน่ๆล่ะ
เฮ้ยแสดงว่าข้างหน้าต้องมีเต็มเลยเฮ้ย
ว้าย
ว้ายว้ายว้าย
เฮ้ยนี่แน่
นี่แน่นี่แน่
โอ
ตายซะ
โพนี่พันอะไรเนี่ย
นี่แน่พันค้างคาวผีพันค้างคาว
ออกมาเลย นี่แน่
นี่
มันเหมือน
นี่เอาไป
แน่
มันเหมือนโพนี่ผสมไฮยีน่า
เออนั่นน่ะสิโอ้โห
พันค้างคาวผีพันค้างคาวผีเว้ย
โอ้โห
โอ้โห
ทำไมมันเยอะอย่าง
โอ้โห
โอ้โห
นี้เนี่ย
โอ้โห
อยู่กันเป็นนิคมเลย
โอ้โห โอ้โห ว้าว
ก็มาดิครับก็มาดิครับนี่
มาสิปืนระเบิดเป็นไงล่ะเฮ้ยอะไรอ่ะ
ว้าย ยายหลอนแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยลิฟต์ลิฟต์มาข้างล่างแอนดิว
We need to find the key to the elevator.
เราต้องหากุญแจเพื่อที่จะขึ้นลิฟต์
You search the dining room.
อ๋อ
แล้วเราจะไปเอากุญแจที่ไหนอะ
หาที่ dining room ห้องอาหาร
อ๋อเหรอ
เขาบอกมาใช่
นี่เหรอ
นี่เราเปิดตรงนี้ไม่ได้ใช่ไหมเจ้าหมีเฮ้ยชิ้นส่วนเก็บก่อน
ใช่
นี่ไงห้องอาหาร เฮ้ยอะไรอ่ะ อุ้ยเจ้าโพนี่มาทำกับข้าวอยู่
โอ้โหมันซักผ้ามั้ง
เฮ้ยอยากกินด้วยอ่ะ
ซักผ้า <laughs> ว้าย
แกจะไปซักกับมันไหมล่ะนะ
มันจะเอาเราไปทำกับข้าว no
โอ้ยเห็นขนาดนี้คนดูเขารู้แล้วแหละแกเอ้ย
กระดูกมันเป็นกระดูกใครอะ
no ดูโพนี่ตาเหลือกว่าก โพนี่ตาเหลือก
ไอ้ตาวูนี่ตาเหลือกไอ้โพนี่ตาเหลือก
เจ้าโพนี่ตาเหลือกเฮ้ยทำไม
นี่ นี่แกโดบเครื่องดื่ม energy นี่เกินขนาดใช่ไหมโพนี่
แต่ที่
ตาเหลือกมาเชีย
มันมี มันมีเกาะด้วยอ่ะเห็นปะ
นี่ก่อนเราต้องยิงก่อนก่อนเฝ้าเจ้าต่อตะบิโด
โอ้ย แก แกไม่ต้องห่วงเกาะแกห่วงปังตอในมือมันเถอะนะ
โอ้โห
นั่นน่ะส
มันิปักเอฟเลย
โอ้ปังต่อ
จุกกันยังไงเนี่ยจุกก่อน
มันเดินถอยหลังเอา
เฮ้ย โอ้ยโดนไปสิบสี่เลย
โอ้มัน มันกระโดดสับด้วยอ่ะ โอ้ยคนไม่ใช่หมูบัดช่อ
โอ้ย
หนีนะไม่ใช่มาม่าแล้วตัวสับ
ไม่นะหน้าตามันเหมือนปลาคาร์ฟมากเลย
อร่อยเลย
เออรู้สึกการว่าเหมือน
ว้าย
เออพูดไปก็เหมือนนะ <laughs> ว้า
เหมือนไอ้ปลาไอ้ปลาครับตายซะปลาครับตายซะตายซะ
นี่แหละ โพนี่หรือโพนูบนี่แหละ
นะโพนูโพนู
โอ้ยโอ้ยนี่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 เอาไปเลยไปเป็นโพยังคับซะ
โอ้ท่านเนื้อวัวเลยนะอร่อยเลย
โอ้ยังครับ
ของด
นี่นี่แน่
ี
แล้วถ้าเนื้อม้านี่คืออะไรอ่ะ
อุ้ยฉันจะตายแล้วเหลือห้าสี่
คำ
ตายตายซะตายซะตายซะ
ไอ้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 
อึดมาก
ไอ้
มันอึดเรียบร้อยวู้ฮู้
ว้า
ลาย
เย้
นี่
ส่งมันไปคุยกับรากมะม่วง
มีของมีของมีของกุญแจมาพวกเราเอากุญแจไปเปิดโรบักมาอีกแล้ว
ไข ไข
ใช่ไขไข
ไขเลยไขเลย
วู้ฮู้ เราจะได้กลับบ้านกันแล้ว
ไข่อะไรไข่ข้ออักเสบของแกนี่
จะบ้าเหรอไขกุญแจอย่าไม่ใช่ไขข้ออักเสบเนี่ย
ไขข้ออักเสบ
แต่อย่างแกนี่น่าจะใช่อะนะ
ภาพนี้กินไก่เยอะแน่นอน
เฮ้ยเฮ้ย
เกา
เป็นเกาก็บอกมาเลย
เฮ้ย เฮ้ยมันมามันมาในลิฟต์ เอ้ย
เฮ้
แอนดิวทำ
ยมัน
ว้า
ใจดีๆไว้ว้ายมันทำลายลิฟต์
เฮ้ยมัน เฮ้ยเฮ้ยมันทำไงอะ เร็ว
มันยังไม่ตายมันยังไม่ตาย
ช่วยด้วย
ไปไปด่วนๆเลย
ไปด่วนๆไปด่วนๆ
โอ้ นั่นเราต้องไปที่ห้องแลบหาคีย์การ์ดก่อนโอ้โห
โอ้โห
โอ
ไปไปไป้ไปไปไปอึ๊บ
โดดแล้วกันโอ้
กัด
โดดหยงโดดหยงอ่ะโดดหยงนี่
ตกไหมเนี่ย
เอ๊ะ
เฮ้ยโดดไงอะโดดไงอะ
เฮ้ย เว้ยโดด
โดดมา
เฮ้ยอ๋อ
เหรอ
โดดมา
โอเค
โดดนั่นแหละโดดมาโดดมา
โดด โดดให้
เฮ้ย เฮ้ยกับดักเต็มเลยเดี๋ยว
กระโดดได้ โดดได้ปะ
เฮ้ยอ๋อทางนี้ดิทางนี้นี่ไง
ไม่ได้อ่ะ อ๋อ
กุญแจเอ้ยการ์ดได้การ์ดมาแล้วเราจะไปห้องแลบกันเหรอ
ไปไปไป
เฮ้ยเฮ้ยเกือบเกือบเกือบแล้วเราก็เอาการ์ดมาใส่ตรงนี้
ไปนะหมี
ไปเจ้าหมี
โดนหนีไปแล้ว
เกิดใหม่ได้
โอเคประตูเปิด เปิดมาแล้วเรียบร้อย
ประตูแล้ว
โอเคเราไปกันต่อเฮ้ยนี่มันห้องทดลองของโพนี่เหรอเจ้าเหล่าโพนี่ทั้งหลายมันอยู่ในนี้กันหมดเลย
โอ้นี่อะไรเหรอ
อ๋อเราต้องขึ้นเหรอเจ้าหมี
ใช
ใช่เหยียบนาฬิกาทรายตรงนี้เนี่ย
่
นาฬิกาทรายอะไรล่ะ
แกลองดูดิโพนี่ตัวนี้หน้าคล้ายแกนนี่เลย
อ๋อเหรอ
จะบ้าเหรอ
นี่ก็คิดเป็นคนเดียวคิดเหมือนกันเหรอ
แต่โพนี่มันน่ากลัวร่างเนี้ย
ฉันว่ามันน่ากลัวสู้แกไม่ได้หรอกเฮ้ยเจ้าต่อจะไปโดนดูฉันดิ
แกอยู่
ทำไมไปเกาะหลอดแก้วอย่างนั้นน่ะ
เออ
อ่ะ
แก้วอ่ะ
ช่วยยายด้วยยายก็เกาะ
เฮ้ย
ว้าย
หลอดแก้วเหมือนกันน่ะ
อ่ะเรียบร้อย
เอ๊ะ
ไปเลย
อ้า
ว้าย ว้าย
เก็บเหรียญก่อน
มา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 พวกเราโอ้
เย
้
เย้รอดแล้วรอดแล้ว
ย
อ่าขออย่างชั่วหน่อย โอ้ย โพนี่ monster พวกนี้มันถูก create มาจากที่ห้องแลบถูกพัฒนามา
จะมาทำไมเนี่ยนะ
น่าจะแบบทำการทดลองเฮ้ยตรงนี้เก็บก่อนเรียบร้อย เราขึ้นไปกันต่อเดี๋ยวนะกดสวิตช์เหรอ
ไปกันต่อ สับสวิตช์ใช่สับสวิตช์ลง
ใช่สับสวิตช์มาอุ้ยเอาขึ้นใหม่ได้ครับอุ้ยจะ
ไม่ช่วยดึงขึ้นหน่อยดิคะยืนทำไมช่วยดึงฉันขึ้นหน่อยไม่ได้หรอฮะ ช่วยหน่อยด
อ่ะดึง
ิ
ดึงขึ้นมา
เร็ว
ขึ้นมาแล้ว
ไม่อยากร่วงโถ่
โอ้
เอ้ย
จบ
ปีนใหม่ก็ได้แป๊บเดียวเอง
สับสวิตช์อีกแล้วเหรอ นี่แหละ
ใช่ใช่
เฮ้ยเฮ้ยโดดยากนะเนี่ย
โอ้โห
สับสวิตช์สีเขียว
ต่อเอาเรื่อง
เกลียด
แล้วก็ไปทางนี้เข้าอุโมงค์นี่อะไรอะลำเลียงเหรอลงข้างล่างเอาแกรดี้บาร์ดี้แล้วเหรอ
มาตอนไหนเนี่ย
ใช่ใช่ยายหายตัวมาเพราะว่ายายเป็นผี
นี่ระวังเลเซอร์นะพวกเรา
เหนียว
อุ๊บเอาเอาดิโอ้
โอ้โห
โอ้โดนจะโดน
อ้าวไม่ยอดกันหมดเลย
หมด
เอ่อไอคนที่บอกให้ระวังอะไปก่อนเลยโอเครอดละ
ไม่แกนี่ไม่โดนอ่ะ
ระวังโดนสลามนะโดนเหนียวไปล้างไปอาบน้ำใหม่อะบอกไว้ก่อนเลย
อุ้ยสลามจะกระโดดยังไงอะเจ้าหมีเฮ้ยเจ้า
นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้มันมีมันมีเลเซอร์ตรงนี้
นี่แหละไป
เลเซอร์ด้วยเฮ้ย
ใช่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 ปึ๊บ
เฮ้ย
ระวัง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 
ระวังระวังนี่โดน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 โดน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 
เฮ้ยนี่นี่ตรงนี้ตรงว้ายว้าย
ว้าว
นี่
ไม่ทันน่ะโอเคได้อยู่
ว้าย เดี๋ยวเราต้องมานั่งเริ่มใหม่เหรอเนี่ย
ชึบมาละ นี่คือเครื่องปฏิกรณ์หลักเราต้องปิดการระบายความร้อนของมันทุกอย่าง
ฮะ อะไรนะ
โดยแองกรี้
นี่นี่คือเครื่องปฏิกวนเหรอ
ก่อน
อ๋อขอโทษ
คุณได้ไหมอะ
เออปฏิกูล
นี่เดียว
แต่ถ้าเกิดปฏิภาณนี่ดารานะบอกไว้ก่อนเลย
โอ้ดังเลยคนนั้นน่ะ
เดี๋ยวนะเมื่อกี้เขาพูดอะไรไม่รู้เรื่อง
โอ้ระวังกับดักมาเยอะมากเลย
ชืบอาชืบอาชืบอาชืบ
ปีนขึ้นมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเลเซอร์เลเซอร์
อ๋อ
ดีดีผ่านมาได้แล้ว
เลเซอร์เลเซอร์โดดก่อน
มาทางนี้ขึ้นไปข้างบนชึบเก็บเรียบร้อย achievement ที่ห้องทดลองได้แล้วปีนบันไดขึ้นมาทางนี้แล้วก็เก็บเหรียญลงไปข้างล่างโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยเอีย
อะไรอ่ะ
โอ้ยอ่ะ
ว้าย
อ้ายเป็นฝูงเลย
นี่มันโพนี่ผสมไฮยีน่า
ใช่
ใช่
อ๋อขึ้นไปต้องเตรียมปืนเลย นี่แหละ
นี่นี่
มาเลย
นี่นี่นี่
มาเลย
นี่
จะเอาเห
มา
มาเลย
มาเลย
รอฮะจะเอา
มาเลย
ไฮยีน่ามี
เหรอ
แน่ถล่ม
เขา
นี่
ถล่ม
เรียบร้อยข้างล่างมีอีกปะระวังนะ เฮ้ย มาแล้ว เฮ้ย กดสวิตช์
จึ๊กเขาให้
ถึง ลาก่อน
เป็นแน่
กินมันซะ
กินมันซาเจ้าโพนี่
จากการไฮยีน่ามีเขา
ตายแน่แกนี่แฮกก่อนแฮก
เออสับสวิตช์ก่อนนี่ มา
อืม
เอาเลย ระบบระบายความร้อนปิดแล้ว ชึบ ไขต่อ เราจะโดนกินไหมเนี่ย เราออกมาทางนี้นะครับ ลงล่าง
ไปไปไป
ระวังกับดักนะพวกเรา ประตูเปิดแล้ว
ดักระวังกับดักอะระวังแต่กับข้าวอะคุณ
อืม
ของยายตาหาก
ลอยเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยจะเรียกกับข้าวไปเลย
ลอย ข้าวครับกับข้าว
ข้าวครับกับข้าว
เฮ้ยเราก็ขึ้นบันไดไปอีกเหรอ checkpoint นี่เก็บเหรียญโอ้ยใบเลื่อย โอ้มีเครื่องบดด้วยเจ้าหมีจึ๊บอืดจึ๊บ แอนดริวไงต่อ
Here's the exit! All that remains is
โอ้นี่คือทางออกเหรอเนี่ย
to break the main conveyor and let's get out of here!
เราต้องไปตรงนู้นถึงจะออกได้ นี่ยิงซะ
เกแหละ
ปึ๊บ โอ้เดี๋ยวเอ้า ว่า
ว้าว
เฮ้ยมันหลอกให้เรายิงปะเนี่ยหน่อยเจ้าแอนดิว
แกเอาพวกเรามาฆ่าป่ะเนี่ยแอนดิว
เออ
โอ้ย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 อะไรอะอะไรอะ
อะไรอ่ะ มันสั่นน่ะเฮ้ยไม้ไม้หล่นไม้หล่นโอเคลง เฮ้ย อุ้ย
โอ้โห
เว้ยอุ้ยมันโอ้ย
โอ้โห
โอ้โหโอ้โหแต่ละตัวน่ากลัวมาก
Oh my god.
ว้าย วิสยองมากโซลาวาจึ๊บข้างบนข้างบนอย่าบอกแล้วว่าโกโกวาอันเนี้ยสีแดงนี่ไง <laughs> โกโกวามากอ่ะสีฟ้าสีเหลืองโอ้สีเหลืองก็ไม่ใช่เอาใหม่
แต่เมื่อกี้แกโดดสีอะไรไปแล้วบ้าง
นี่
อ่ะงั้นข้างหน้าฉันโดดให้อ่า
นี่นี่นี่เขียว
อ่าอ่า เอาเขียวแล้วเนี่ย
ไม่รู้อันนี้ไม่รู้
อีนี่มีนี่ไม้นี่โมโอเคอันนี้อ่ะนะถูกแล้ว
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าหมี เจ้าหมีแกตายเหรอ
จมน้ำลาวาตาย
นี่แกมาดิ
ไหน
รอเจ้าหมีก่อนทุกคนเจ้าหมีแกเดินมาเลยไม่ต้องกระโดด
เอาเหรอโอเคเดี๋ยวฉันจะเดินมาดิโอ้โหดิ
ใช่ใช่ใช่ เดินแบบชิวๆเลยเออนั่นแหละ
เป็นเทพเจ้าบอกไว้ก่อนเลย
นี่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 ทางขวายาวเลย
แกโดด แกโดดไปก่อนเร็ว
เอ้า
ไอ้แกบอกยาวไงวางยาใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่สุ่มเหรอ
อ๋อแต่ละคนไม่เหมือนกันเหรอ
เฮ้ย อ๋อเหรอได้แล้วนี่ไง
เนี่ยของฉันทางขวายาวเลย
เออเรียบร้อยเออไม่เหมือนกันเฮ้ยบิน วู้
เฮ้ยมีอะไรตกลงมาด้วยพวกเรา
อะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโพนี่
มันเหมือนแย้มีปีกเลย
มันโพนี่
เอาเหรอ
ใช่ระวังโพนี่หลบโพนี่หลบโพนี่หลบโพนี่
ตัวนี้ปะเนี่ยที่มันชนเครื่องบินเราเนี่ย
ถูกตัวนี้แหละ
เอาปืนสอยมันได้ไหม
ไม่รู้สิฉันออกมาแล้วอ่ะ
แอน
I'm glad you're alive. I was thinking that I was alone.
ฮ่าในที่สุด เราก็จะออกไปที่นี่แล้ววู้ฮู้
เย้
เย
There's a
้
fence thing you can squeeze right through here.
ตอนแรกสงสัยว่าเจ้านี่เป็นศัตรูหรือเปล่าไงตอนแรก
ลองยิงมันเล่นดูไหมเนี่ยจะได้รู้
เฮ้ยนี่นี่นี่เก็บเทปเก็บเทปอันนี้
ยิงมันเล่นดู
Final Boss อ๋อแสดงว่าสุดท้ายแล้วไปทางไหนอะทางนี้หรอ
เอา
ลองยิงได้ไหมยิง
เฮ้ยออกมาแล้วออกมาแล้ว
ไงเราจะรอดแล้ว
เฮ้ย
โอ้ย
ฉันโดนจับวะเออ
เฮ้ย
โอ้ยโอ้โห
เฮ้ย
เออ
โยนเป็นของเล่นราคาถูกเลย
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวนี่มันอะไรเนี่ย สัตว์ประหลาดโพนี่ยักษ์
โอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่แหละ มันตามฉันมันตามฉันมันตามฉัน
โอ้ยใครตามฉัน
มันตามมันตามอยู่
นี่แน่เอาสิ เฮ้ยเฮ้ยอะไรมันจะจับมันจะจับมันยิงมันยิงอุ้ยมันยิง ไปขนามือฉันหลอก
แน่จริงก็มาดิแย่เดินสองขาว้ายมันพุ่ง
เฮ้ยมันพุ่งได้
โอ้โหทำไม
พลังเทพมากพลังเทพมาก
ทำไมมันดูเดือดจังเลยเนี่ยไอ้ตัวเนี้ย
อุ้ยน้ำแข็ง
ดุเดือดเลือดพล่าน
มันหัวเรอย้อยอีกแล้ว
หัวล้อเก๋เกินเพหน้ามึงเหมือนตลกอะ
เฮ้ยเฮ้ยมันจะพุ่งมันจะพุ่ง
เอา
โอ้ยอะไรอ่ะ มันปล่อยคลื่นอะไรวะโอ้โอ้โอ้โหโอ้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 โห โหนี่ระเบิด อลังการจริงๆบอสตัวนี้ เก็บไว้
โอ้นี่ที่ฉันเคยดูมันไม่ทำแบบ
เก็บไว้เก็บไว้ไปเล่นที่บ้านได้ป่ะตัวนี้ เรียบร้อย เย้ victory แห่งชัยชนะนะครับในที่สุดเราก็สามารถชนะจากเจ้าตัวโพนี่ร่างยักษ์นั้นได้แล้วเราก็สามารถออกจากโรงงานนี้ ไปซะเจ้าโรงงานโพนี่ระเบิดเป็นจุน่
นี
วู้ต
เละเป็นโจ๊กูเลย
ม ดีมากเจ้าหมี สุดยอดเป็นบรรยากาศที่สวยงามมากๆที่โรงงานโพนี่แห่งนี้ระเบิดไปนะครับนี่
สวยงามตรงไหนอะ พี เอ็ม สองจุดห้าเต็มเลยเนี่ยควันขึ้นขโมงอย่างเงี้ยฮะ
<laughs> เราต้องจารึกไว้เป็นตัวอย่าง เย้เราชนะแล้วเราต้องออกจากโรงงานตรงนี้มาเขาบอกว่ารออัปเดต challenge อีกครั้งจาก Pony Factory Again
โอ้เราชนะแล้วเจ้าต่อตอร์ปิโด
ใช่โอเคทุกคนจบแล้วใครชอบแบบโพนี่อะไรอย่างงี้สยองขวัญนะครับสามารถกดไลค์
เรียบร้อย
subscribe ได้นะใครที่มาใหม่ก็มาทักได้เลยว่านี่ผมมาใหม่หนูมาใหม่อะไรอย่างงี้นะครับก็สำหรับวันนี้ขอตัว
แต่ถ้ามาเก่าๆอ่ะ
มาเก่าเราก็ต้อนรับเหมือนเดิมนะครับก็อบอุ่นเช่นกันนะครับเจอเราพวกแก๊งเอ่อสี่ชาดีได้ไปละทุกคนบ๊ายบาย
ไม่ไม่ไม่เชิงอบอุ่นอย่างเดียวนะอบร้อนด้วยบอกไว้ก่อนเลยตัวร้อน
โอ้โห
โอ้ยไปแล้ว